สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้องพอดีมื้อนี้เฮากำลังสิเดินทางออกไปเบิ่งน้ำบาดาลของนางยัดหันว่าตอนนี้นี่มันเป็นแนวใด หลังจากที่ว่ามื้อวานเนาะทางนายช่างเพิ่นได้จุ่มไดแล้วก็ดูดน้ำหมดคืน เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเนาะว่ามันสิแห้งหรือมันบ่แห้ง ถ้าหากว่ามันบ่แห้งก็คือแม่นเฮาสามารถใช้ได้เลยแล้วเนาะพี่น้องก็คือมันสิบ่แห้งเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเป็นแนวใดเฮาเกียมไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เฮาก็มาฮอดที่เฮือนของนางยัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องพี่เฮือนของนางยัดเนาะบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง ตื่นแล้วข้าพเจ้าก็มาแล้วนะหน้าก็ยังบ่ทันได้ล้างพี่น้อง นี่แล้วก็มาเห็นทางนางยัดเพิ่นเนาะ เพิ่นกำลังปลูกสาลีเพิ่น เนาะ เพิ่นก็ทางพุ่นก็มีคนมาซอยเพิ่นบ่อันนั้นเป็นไผยัด อันเพิ่นน่ะ
อย่าล่างเขาบอกเคย
เขาอยู่มอตามมอนี่เต้
นี่อยู่นี่
อ๋อชาวบ้านที่เพิ่นอยู่ไกลๆเนาะเพิ่นมาซอยปลูกว่าซั่นเนาะ นี่เพิ่นก็กำลังปลูกสาลีอยู่นี่สาลีที่ว่าเฮาเอามาให้เพิ่นเมื่อวานนี้พี่น้อง นะ
สบายเลยนะ
นี่แหละเนาะ สบายเลอะดู สบายเลอะดีๆดูที่กี่บ่ทัน
สบายเลย
<laughs> เดี๋ยวนี้นี่มีแต่ยิ้มมีแต่หัวนะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ แล้วก็ทั้งพุ่นก็เป็นลูกสาวของเพิ่นพี่น้อง
มือนำมือนำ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 ก่อน
ไปใส่ก็ไปนำเนาะ
ลุกลุกซื่อ
ตื่นก็ตื่นแต่เช้าแม่เพิ่นว่าตามนี้นี่คือปลูกทั่วหมดแล้วนะพี่น้อง เบิ่งสิว่าแนวใดสบายเลอะแน่ <laughs> ย่านนะพี่น้องย่านกล่องนี่กล่อง นะ สบายเลอะเอ๊ะ <laughs> นะ ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องนะนี่บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องนะ นี่ นะ ก็ตอนนี้เป็น มันยังพุ่นแหละเฮาถามเพิ่นมื้อนั้นก็บ่จื้อเนาะยังบ่ทันได้ออกเนาะพี่น้อง นี่แล้วก็ต้นมักถั่วต้นนั้นนี่ก็เริ่มเขียวเริ่มงามแล้วพี่น้องนะ สลีนี่ก็นับมือนับใหญ่แล้ว นะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือต้นมักถั่ว ก็นับมือนับใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งมักนัดพี่น้องว่าคืนแล้วบ่คืนแท้ เนาะ ก่อนสิไปเบิ่งน้ำนะพี่น้องเนาะว่ามันแห้งบ่แห้ง พามาเบิ่งหัวเบิ่งสวนกันพี่น้อง นี่ นะก็เริ่มแล้วนะพี่น้องนะเริ่มสิคืนแล้วนี่เริ่มเขียวๆมาแล้วหน่อยนึงพี่น้อง นะ นี่เนาะต้นมักนัด เริ่มเขียวเริ่มนั่นมาแล้วพี่น้อง เนาะ นี่ นะ <laughs> ช่วงนี้ก็สิได้เห็นตลอดนะพี่น้องนะเพราะว่าเฮา มีสิ่งที่ว่าสิต้องเฮ็ดให้กับครอบครัวของทางนางยัดเนี่ยนะหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งน้ำพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันแห้งหรือว่าบ่แห้ง เท่าที่เห็นนี่ นะ นี่เห็นอยู่ไกลๆเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้แห้งเนาะพี่น้องเนาะดูดหมดคืน เนาะ ก็ยังไหลอยู่ปกติพี่น้องเนาะ บ่ได้แห้งนะถ้าหากว่ามันเป็นแบบนี้อยู่ปกติก็ถือว่าโอเคเนาะเพราะว่าไดตัวนี้เป็นไดค่อนข้างจะน้อยพี่น้อง ท่อขนาด1นิ้วเนาะ ก็บ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะนี่น้ำก็ออกอยู่จอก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 นี่แหละเนาะ นี่เนาะ บ่อขนาด4นิ้วพี่น้องแล้วก็ท่อที่ว่าส่งน้ำนี่เป็นท่อขนาด1นิ้วเนาะ ตัวนี้เป็นไดของเพิ่นดอกเพิ่นเอามาดูดน้ำตัวนี้ลองเนาะ ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็คือเครื่องจักร มื้อนี้บางที่เฮาอาจสิได้เอาได เอาปั๊มของเฮาหันมาติดตั้งเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิได้ เฮ็ดหรือว่าบ่ได้เฮ็ดก็รอชมรอติดตามนำกันเนาะพี่น้อง โอเคนะท่านผู้ชมก็สำหรับการเจาะน้ำบาดาลก็ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ น้ำเฮาดูดหมดคืนเนาะก็บ่ได้แห้งเนาะพี่น้องเนาะแต่มันหักสิออกหน่อยหน่อยนึงเพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ย้อนลงลึกพอเท่าใดแล้วก็ ขนาดของปั๊มน้ำเนาะมันเป็นขนาดน้อยทอ1นิ้วเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยบ่ออกหลายพอปานใดเนาะ ก็ ตอนนี้เนาะเฮาก็กำลังสิออกไปจ่ายเงินให้กับทางนายช่าง ตามที่ได้ตกลงกันป้าไว้เนาะพี่น้องเนาะก็คือทดสอบเรียบร้อยแล้วก็คือน้ำบ่แห้งแล้วก็จึงจ่ายเงินเนาะพี่น้องเนาะ ที่ตกลงกันป้าไว้ก็คือ10 ล้านเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะ โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เฮากลับมากดเงินเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่ จำนวนอยู่10 ล้านเดี๋ยวเฮาไปจ่ายค่าเจาะน้ำพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ นะท่านผู้ชมตอนนี้เฮากลับมาอยู่กับทางอันนี้เป็นน้องชายดิน้องชายช่างเจาะน้ำเนาะคือตัวช่างหันบ่อยู่เนาะ ตอนนี้เป็นเงินค่าเจาะน้ำตามที่ตกลงกัน10 ล้าน ลองนับเบิ่ง
แม่นละ
ครบเลยดิ
เออครบ
ครบนะท่านผู้ชม10 ล้าน ก็ถือว่าสำเร็จนะสำหรับการจ่ายค่าน้ำมื้อนี้เดียว สิมีผู้ใจบุญท่านใดเด้อเดี๋ยวเฮากลับไปเฮือนเฮาจึงสิอ่านให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวออกไปเวียกต่อเนาะพี่น้อง โอเคนะท่านผู้ชมก็ ตอนนี้เฮาก็คือไปจ่ายเงินให้กับทางนายช่างเจาะน้ำเป็นที่เรียบร้อยเนาะจำนวนอยู่10 ล้านกีบเนาะพี่น้องแล้วก็ปิดท้ายเนาะพี่น้องสำหรับผู้ใจบุญที่สนับสนุนในการเจาะน้ำครั้งนี้เนาะก็มีอยู่หลายๆท่านเนาะพี่น้องนี่เดี๋ยวข้าพเจ้าขออนุญาตอ่านทั้งหมดที่อยู่ในนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือผู้ที่หนึ่งเนาะ เป็นผู้ใจบุญจากทางฝั่งประเทศไทยเนาะพี่น้องซึ่งเพิ่นบ่หมายที่จะประสงค์ออกนามเนาะเพิ่นได้สมทบทุนมาจำนวนอยู่ 1,000 บาทเนาะพี่น้อง ผู้ที่สองแล้วก็คือเป็นคุณปางลักเนาะจากทางประเทศไทยเพิ่นได้สมทบทุนมาจำนวนอยู่ 1,000 บาทเช่นเดียวกันเนาะ ผู้ที่3เนาะเป็นคุณอธิษฐานจากทางฝั่งประเทศไทยเนาะพี่น้อง จำนวนอยู่500 บาทเนาะ ผู้ที่4ก็เป็นพี่ยิ่งลักษณ์เนาะจากทางประเทศไทยเช่นเดียวกันพี่น้อง จำนวนอยู่ 10,000 บาทเนาะพี่น้อง ผู้ที่ 5 เนาะ ก็คือเป็นพี่อารีเนาะ จากทางประเทศไทย จำนวนอยู่ 1,000 บาทเนาะ ผู้ที่ 6 ก็คือเป็นแม่คนหนึ่งอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ จากทางจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้อง จำนวนอยู่ 1,000 บาท ผู้ที่ 7 เนาะ เพิ่นให้ออกนามว่าอ้ายคนหนึ่งอยู่ทางสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง จำนวนอยู่ 3,200 กับอีก 80 บาทเนาะพี่น้อง แล้วก็ผู้ต่อมาเนาะ ก็คือเป็นแม่มาลีเนาะ จากทาง USA จำนวนอยู่ 500 ดอลลาร์เนาะพี่น้อง ผู้ที่ 9 เนาะพี่น้อง ก็คือเป็นผู้ใจบุญจากทางฝั่งประเทศไทย เพิ่นได้สมทบทุนมาจำนวนอยู่ 200 บาทเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่ 10 ก็คือเป็นผู้ใจบุญจากทางฝั่งไทยเช่นเดียวกัน เพิ่นบ่หมายที่จะประสงค์ออกนามเนาะ จำนวนอยู่ 1,200 บาท แล้วก็ผู้ที่ 11 เนาะ ตัวนี้เป็นทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเป็นทีมงานของพี่ฝน ซึ่งเพิ่นได้ส่งมาทำอิดเนาะ ในเบื้องต้นก็คือ 11,000 กับอีก 800 บาท แล้วก็เพิ่นแนะนำให้ข้าพเจ้าเนาะ แบ่งจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือครอบครัวทุกข์ยาก ข้าพเจ้าก็ได้แบ่งเอาไปประมาณ 2,000 บาทเนาะ ไปช่วยเหลือครอบครัวทุกข์ยากให้เพิ่น ตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่นี่ก็คือ 9,800 บาทเนาะ กะในทีมงานของพี่ฝนเนาะ กะสิประกอบมีพี่ฝน พี่แถว พี่จา แล้วก็คุณจัสสิกเนาะ จากทางประเทศสวีเดน แล้วก็เพื่อนๆ ของทางพี่ฝนเนาะ อีกหลายคนจากทางประเทศไทยเนาะ จำนวนทั้งหมดก็คือ 9,800 บาทเนาะพี่น้อง แล้วก็ผู้ที่ 12 เนาะ ก็คือเป็นทางแม่ขวัญจากทางฝั่งประเทศไทยเนาะพี่น้อง จำนวนอยู่ 2,000 บาทเนาะ ผู้ที่ 13 เนาะ ก็คือเป็นแม่พรหมณี รัตนรังสีเนาะพี่น้อง อยู่ประเทศลาว เพิ่นอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้อง เพิ่นได้สมทบทุนมาจำนวนอยู่ 700,000 กีบเนาะพี่น้อง ผู้ที่ 14 เนาะ ก็คือเป็นแม่อุดร ศรียราชเนาะ จากทาง USA จำนวนอยู่ 300 ดอลลาร์เนาะพี่น้อง ผู้ที่ 15 เนาะ ก็คือเป็นผู้ใจบุญจากทางฝั่งประเทศไทย ซึ่งเพิ่นบ่หมายที่จะออกนามเนาะพี่น้อง จำนวนอยู่ 1,300 บาทเนาะพี่น้อง แล้วก็ผู้ที่ 19 เนาะ เป็นฮ้านคำใบเสริมสวย จากบ้านโพนตองเนาะพี่น้อง ประเทศลาวนี่แหละ จำนวนอยู่ 300,000 กีบเนาะพี่น้อง แล้วก็ผู้ที่ 18 เนาะ ก็คือเป็นผู้ใจบุญจากทางฝั่งประเทศไทยเนาะ ซึ่งเพิ่นบ่หมายที่จะประสงค์ออกนามพี่น้อง แล้วก็ ผู้ที่ 18 เนาะตอนนี้ก็เป็นทีมงานอีกเส้นเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะก็มีหลายๆท่านเนาะตอนนี้เป็นทีมงานของแม่แสงเดือนก็มีแม่แสงเดือนแล้วก็นางคิมมี่ แม่สีสเวต ไซไก่สีเนาะ แม่ดาลี สิริ แม่แสงพอพัน สดสวัสดิ์เนาะแม่ตู่ลาน วิไลพงษ์จากทาง USA เนาะพี่น้องจำนวนอยู่720ดอลลาร์เนาะพี่น้อง แล้วก็ ผู้ที่19เนาะพี่น้องผู้ใจบุญทานที่19ทานสุดท้ายของเฮามื้อนี้ก็คือเป็นทางพอจันทรและแม่
เดียวก็มาหลักยาออกนี่ได้ไหม
ยุลีเนาะดวงบุตรดีจากทางประเทศออสเตรเลียจำนวนอยู่2ล้านกีบเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮามารวมเนาะรวมยอดออกมาทำอิฐเนาะได้เงินดอลลาร์ก็คือ 1,500 กับอีก20ดอลลาร์พี่น้องไปแลกเป็นเงินกีบได้อยู่14,300,000 3,200 กีบเนาะแล้วก็ตัวที่2ก็คือรวมเงินเป็นเงินบาทพี่น้องเนาะรวมเป็นเงินบาทนี่ได้อยู่ 32,680 บาทเนาะเป็นเงินลาวก็10,457,600 กีบเนาะแล้วก็ส่วนที่ได้รับเป็นเงินกีบก็มีอยู่พอดีได้3ล้านถ้วนนะพี่น้องเนาะรวมทั้งหมดที่ว่าเฮารวบรวมได้ที่มีผู้ใจบุญสมทบทุนในการเจาะน้ำเนาะก็คือนี่27,700,000กับอีก60,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะก็เงินส่วนนี้ก็ยังบ่ทันได้หมดเนาะพี่น้องเฮาไปจ่ายค่าเจาะน้ำก็10ล้านเนาะแล้วก็ส่วนที่เหลือก็สิเป็นค่าไดปั๊มน้ำค่าแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็สิเป็นค่าเฮือนแปลงเฮือนไว้ปกอุ้งน้ำเนาะเพราะว่าเฮายังสิเฮ็ดอุ้งน้ำตัวนึงใช้หั่นแล้วก็สิแปลงเฮือนมุงเนาะมุงอุ้งน้ำหั่นแล้วก็เอาแผงโซลาร์เซลล์หั่นไปใช้ไว้หลังคาเนาะตามแผนว่าสิเฮ็ดแบบนั้นเนาะก็รอชมรอติดตามนำกันเนาะพี่น้องว่ามันสิออกมาในลักษณะใดเนาะและสุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำทางผู้ใจบุญหมดสุผู้สุคนเนาะที่ได้ร่วมสมทบทุนในการเจาะน้ำบาดาลให้กับครอบครัวของนางยัดและชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังความปรารถนาทุกประการเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะขอให้ถึกเลขถึกหวยถึกรางวัลที่หนึ่งหมดสุผู้สุคนเนาะสาธุเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพบกันไหมในคลิปต่อไปส่วนว่าสิเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี